Hello everyone, welcome to English with Clue A. We will read smile 5 all together. One, two, three, 2, 3, go! Unit 3 3, Unit 3 3. Healthy habits, Gitawat Healthy habits, Gitawat What are the children in picture 1 doing? เด็กๆในภาพที่หนึ่งกำลังทำอะไร w h a t a r e the children in picture one doing เด็กๆในภาพที่หนึ่งกำลังทำอะไร How many children are there in the swimming pool มีเด็กๆจำนวนเท่าไหร่ในสระว่ายน้ำ How many children are there in the swimming pool มีเด็กเด็กจำนวนเท่าไหร่ในสระว่ายน้ำ What are the children in picture t r e e doing? เด็กๆในภาพที่สามกำลังทำอะไร What are the children in picture t r e e doing? เด็กๆในภาพที่สามกำลังทำอะไร What kinds of fruit are there on the table? มีผลไม้ชนิดอะไรบนโต๊ะ What kinds of fruit are there on the table มีผลไม้ชนอะไรบนโต๊ะ Are the children in picture f u r feeling well เด็กๆในภาพที่สี่รู้สึกสบายดีไหม Are the children in picture f u r feeling well เด็กๆในภาพที่สีรู้สึกสบายดีไหม Grapes well? อ,ง,อ,อ,ง,อ, melon, องุ่น Grapes องุ่น Watermelon แตงโม watermelon แตงโม ham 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 sweet หวาน sweet หวาน toast ขนมปังปิ้ง toast ขนมปังปิ้ง cereal ธัญพืช cereal ธัญพืช lollipop ลูกอม lollipop ลูกอม cookie ขนมคุกกี้ cookie ขนมคุกกี้ sausage ไส้กรอก sausage ไส้กรอก hot dog hot dog hot dog, hot dog. พิซซ่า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 สลัดสลัดสัลัดสลัดแอปเปิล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 ฟิชปลาฟิชปลาไรซ์ข้าวไรซ์ข้าวโค้ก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 น้ำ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 แคนดี้ลูกกวาดแคนดี้ลูกกวาดเบรดขนมปังเบรดขนมปัง ช็อกโกแลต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 เฮลตี้สุขภาพดีเฮลตี้สุขภาพดีอันเฮลตี้สุขภาพไม่ดีอันเฮลตี้สุขภาพไม่ดีฟรุตอีส์กูดฟอร์มีผลไม้ดีต่อฉันฟรุตอีส์กูดฟอร์มีผลไม้ดีต่อฉัน I eat it every day ฉันกินมันทุกๆวัน I eat it every day ฉันกินมันทุกๆวัน Chocolate is not good for me c ็อกโกแลตไม่ดีต่อฉัน Chocolate is not good for me c h o กโกแลตไม่ดีต่อฉัน I don't eat it ฉันไม่กินมัน I don't eat it ฉันไม่กินมันเอกไข่เอกไข่ Milk นม Milk นม juice น้ำผลไม้ juice น้ำผลไม้ orange juice น้ำส้ม orange juice น้ำส้ม fruit salad สลัดผลไม้ fruit salad สลัดผลไม้ sandwich Sand wich, sandwich sandwich Hamb sandwich hamburger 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 orange ส้ม orange ส้ม tomato มะเขือเทศ tomato มะเขือเทศ chicken ไก่ chicken ไก่ ไอศครีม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 เค้ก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 แครอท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 ลันช์บ็อกซ์กล่องอาหารกลางวันลันช์บ็อกซ์กล่องอาหารกลางวัน What have you got for lunch? คุณทานอะไรสำหรับอาหารเที่ยง What have you got for lunch? คุณทานอะไรสำหรับอาหารเที่ยง I've got a sandwich. ฉันทานแซนด์วิช I've got a sandwich ฉันทานแซนด์วิช Have you got any fruit คุณมีผลไม้ไหม Have you got any fruit คุณมีผลไม้ไหม Yes I've got some watermelon มีฉันมีแตงโม Yes I've got some watermelon มีฉันมีแตงโม What have you got to drink คุณมีเครื่องดื่มอะไร What have you got to drink? คุณมีเครื่องดื่มอะไร I've got some water. ฉันมีน้ำเปล่า I've got some water. ฉันมีน้ำเปล่า Fruit salad สลัดผลไม้ Fruit salad สลัดผลไม้ i n g r e d i e n t ส่วนผสม Ingredients ส่วนผสม Recipe ตำราตำรับ Recipe ตำราตำรับ First ครั้งแรก first ครั้งแรก next ต่อมาถัดมา next ต่อมาถัดมา then และแ,แล้วหลังจากนั้น then และแล้วหลังจากนั้น when เมือ when, ม่อ when เมื่อ finally ท้ายที่สุด finally ท้ายที่สุด the girl in an orange shirt is playing a computer game เด็กผู้หญิงในชุดเสื้อสีส้มกำลังเล่นเกมคอมพิวเตอร์ The girl in an orange shirt is playing a computer game. เด็กผู้หญิงในชุดเสื้อสีส้มกำลังเล่นเกมคอมพิวเตอร์ Do exercise ออกกำลังกาย Do exercise ออกกำลังกาย Take a shower อาบน้ำด้วยฝักบัว Take a shower อาบน้ำด้วยฝักบัว Clean teeth ทำความสะอาดฟันแปรงฟัน Clean teeth ทำความสะอาดฟันแปรงฟัน H H ปวดหัว h a h ปวดหัว toothache ปวดฟัน toothache ปวดฟัน stomache ปวดท้อง stomache ปวดท้อง sore throat เจ็บ so, คอ sore throat เจ็บ so, คอ cold เป็นหวัดหนาว cold เป็นหวัดหนาว what's wrong with Robert? Robert ผิดปกติอะไร What's wrong with Robert? โรเบิร์ตผิดปกติอะไร He has h8 HH a 8, เขาปวดศีรษะ He has a H a เขาปวดศีรษะ I have a toothache ฉันปวดฟัน I have a toothache ฉันปวดฟัน You should go to see the dentist คุณควรไปพบหมอฟัน You should go to see the dentist คุณควรไปพบหมอฟัน I have a cold ฉันเป็นหวัด I have a cold ฉันเป็นหวัด I have a toothache ฉันปวดฟัน I have a toothache ฉันปวดฟัน I have a headache ฉันปวดศีรษะ I have a headache ฉันปวดศีรษะ I have a stomachache ฉันปวดท้อง I have a stomachache ฉันปวดท้อง I have a sore throat ฉันเจ็บคอ I have a sore throat ฉันเจ็บคอ you should have a hot drink คุณควรดื่มน้ำร้อน you should have a hot drink คุณควรดื่มน้ำร้อน you should exercise คุณควรออกกำลังกาย you should exercise คุณควรออกกำลังกาย you shouldn't eat anything and you should go to see the dentist คุณไม่ควรกินอะไรและคุณควรไปพบทันตแพทย์ you shouldn't eat anything and you should go to see the dentist คุณไม่ควรกินอะไรและคุณควรไปพบทันตแพทย์ you shouldn't eat sweets คุณไม่ควรกินของหวาน you shouldn't eat sweets คุณไม่ควรกินของหวาน you should go to bed คุณควรเข้านอน you should go to bed คุณควรเข้านอน I have a toothache. ฉันปวดฟัน I have a toothache. ฉันปวดฟัน You should go to see the dentist. คุณควรไปพบทันตแพทย์ You should go to see the dentist. คุณควรไปพบทันตแพทย์ You, should you shouldn't eat anything. คุณไม่ควรกินอะไร You shouldn't eat anything. คุณไม่ควรกินอะไร What's wrong with you Joe? Joe มีอะไรผิดปกติเหรอ What's wrong with you Joe? Joe มีอะไรผิดปกติเหรอ I have a headache ฉันปวดศีรษะ I have a headache ฉันปวดศีรษะ You should go to bed คุณควรเข้านอน You should go to bed คุณควรเข้านอน How are you คุณสบายดีไหม How are you คุณสบายดีไหม Oh what's wrong Oh มีอะไรผิดปกติ Oh what's wrong Oh มีอะไรผิดปกติ Don't eat anything Then go to see the dentist อย่ากินอะไรหลังจากนั้นไปพบหมอฟัน Don't eat anything Then go to see the dentist อย่ากินอะไรหลังจากนั้นไปพบหมอฟัน Do you always clean your teeth after meals? คุณทำความสะอาดฟันหลังอาหารเสมอหรือไม่ Do you always clean your teeth after meals? คุณทำความสะอาดฟันหลังอาหารเสมอหรือไม่ You should clean your teeth after meals. คุณควรทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหาร You should clean your teeth after meals. คุณควรทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหาร That's a good idea. นั่นเป็นความคิดที่ดี That's a good idea. นั่นเป็นความคิดที่ดี Yes, you are right. ใช่คุณทำถูกต้องแล้ว Yes, you are right. ใช่คุณทำถูกต้องแล้ว I have a toothache. ฉันปวดฟัน I have a toothache. ฉันปวดฟัน I'm not well. ฉันไม่สบาย I'm not well. ฉันไม่สบาย No, I don't. ไม่ฉันไม่ได้ทำ No, I don't. ไม่ฉันไม่ได้ทำ Do you like pizza คุณชอบพิซซ่าใช่ไหม Do you like pizza คุณชอบพิซซ่าใช่ไหม Do you like doing exercise คุณชอบออกกำลังกายไหม Do you like doing exercise คุณชอบออกกำลังกายไหม i s i t difficult or easy for you มันยากหรือมันง่ายสำหรับคุณ i s is difficult or easy for you มันยากหรือมันง่ายสำหรับคุณ Can you run fast คุณสามารถวิ่งได้เร็วไหม Can you run fast คุณสามารถวิ่งได้เร็วไหม What is your favorite sport กีฬาอะไรที่คุณโปรดปราน What is your favorite sport กีฬาอะไรที่คุณโปรดปราน Do you eat breakfast คุณรับประทานอาหารเช้าไหม Do you eat breakfast คุณรับประทานอาหารเช้าไหม Do you eat a lot of vegetables? คุณกินผักมากใช่ไหม Do you eat a lot of vegetables? คุณกินผักมากใช่ไหม Do you clean your teeth after meals? คุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหารใช่ไหม Do you clean your teeth after meals? คุณทำความสะอาดฟันหลังมื้ออาหารใช่ไหม Do you exercise? คุณออกกำลังกายใช่ไหม Do you exercise คุณออกกำลังกายใช่ไหม Do you like drinking water คุณชอบดื่มน้ำใช่ไหม Do you like drinking water คุณชอบดื่มน้ำใช่ไหม Do you sleep eight hours at night คุณนอนหลับ8ชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you sleep eight hours at night คุณนอนหลับ8ดชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม do you watch a lot of TV คุณดูทีวีมากไหม do you watch a lot of TV คุณดูทีวีมากไหม do you g e t c o l d s often คุณเป็นหวัดบ่อยไหม do you g e t c colds often คุณเป็นหวัดบ่อยไหม do you eat snacks between meals คุณกินขนมระหว่างมื้ออาหารไหม do you eat snacks between meals คุณกินขนมระ,ระหว่างมื้ออาหารไหม do you eat cakes and chocolates คุณกินเค้กและช็อกโกแลตไหม do you eat cakes and chocolates คุณกินเค้กและช็อกโกแลตไหม always สม่ำเสมอร้อยเปอร์เซนต์ always สม่ำเสมอร้อยเปอร์เซนต์ I always go shopping after work ฉันไปซื้อของสม่ำเสมอหลังจากเลิกงาน I always go shopping after work ฉันไปซื้อของสม่ำเสมอหลังจากเลิกงาน Usually ปกติ Usually, 90 Usually ปกติ90 Normally Generally โดยทั่วไปธรรมดา80 Normally Generally โดยทั Often, boy, boy, ่วไปธรรมดา80 Often บ่อยๆ70 เอฟื Often, boy, boy, ้นบ่อยๆ70%ซัมทามบางครั ally, crowd, ้ง50%ซัมทามบางครั an, ้ง50%ออเคชัน n a ลลีเป็นทั ally, hardly, tab, may, ้งคราว30%ออเคชันลลีเป็นคั้งคราว30%เซลดอมนานๆครั้ง10%เซลดอมนานๆครั้ง10%และลี่ฮาร์ดลี่แทบจะไม่เคย5%และลี่ฮาร์ดลีแทบจะไม่เคย5% Never ไม่เคย0% Never ไม่เคย0% Do you eat a lot of fruit คุณกินผลไม้มากไหม Do you eat a lot of fruit คุณกินผลไม้มากไหม Do you walk to places near your house คุณเดินไปสถานที่ต่างๆใกล้บ้านของคุณใช่ไหม Do you walk to places near your house คุณเดินไปสถานที่ต่างๆใกล้บ้านของคุณใช่ไหม Do you like doing exercise? คุณชอบออกกำลังกายไหม Do you like doing exercise? คุณชอบออกกำลังกายไหม Do you sleep for e h o u r s at night? คุณนอนแปชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you sleep for e hours at night? คุณนอน8ชั่วโมงต่อคืนใช่ไหม Do you take a shower in the morning? คุณอาบน้ำด้วยฝักบัวในตอนเช้าใช่ไหม Do you take a shower in the morning? คุณอาบน้ำด้วยฝักบัวในตอนเช้าใช่ไหม Do you clean your teeth every night? คุณแปลงฟันของคุณทุกๆคืนใช่ไหม Do you clean your teeth every night? คุณแปลงฟันของคุณทุกๆคืนใช่ไหม Do you drink cola? คุณดื่มโคลาใช่ไหม Do you drink cola? คุณดื่มโคลาใช่ไหม Do you watch a lot of television? คุณชอบดูทีวีมากใช่ไหม Do you watch a lot of television? คุณชอบดูทีวีมากใช่ไหม Do you play lots of computer games? kulan game computer machamai do you play lots of computer games kulan game computer mark, mai? does it go yes it does no it doesn't does it go yes it does no it doesn't does she go yes she does no she doesn't does she go yes she does no she doesn't does, she go? Yes, she does. No, she doesn't. does he go yes he does no he doesn't does he go? Yes, he does. No, he doesn't. Do you go? Yes, I do. No, I don't. Do you go? Yes, I do. No, I don't. Do I go? Yes, you do. No, you don't. Do I go? Yes, you do. No, you don't. Do they go? Yes, they do. No, they don't. Do they go? Yes, they do. No, they don't. Do we go? Yes, we do. No, we don't. Do we go? Yes, we do. No, we don't. Do we How many hours do you sleep at night? ตอนกลางคืนคุณนอนกี่ชั่วโมง How many hours do you sleep at night? ตอนกลางคืนคุณนอนกี่ชั่วโมง What time do you go to bed? คุณเข้านอนเวลาเท่าไหร่ What time do you go to bed? คุณเข้านอนเวลาเท่าไหร่ Name three kinds of drinks. ชื่อเครื่องดื่มสาชนิด name three kinds of drinks ชื่อเครื่องดื่มสามชนิด name four kinds of vegetables ชื่อผักสีชนิด name four kinds of vegetables ชื่อผักสี่ชนิด what do you have for lunch คุณรับประทานอาหารเที่ยงอะไร what do you have for lunch คุณรับประทานอาหารเที่ยงอะไร what food can you eat every day คุณสามารถกินอาหารอะไรทุกๆวัน What food can you eat every day คุณสามารถกินอาหารอะไรทุกๆวัน Name two kinds of unhealthy food ชื่ออาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพสองชนิดอาหารขะยะ Name two kinds of unhealthy food ชื่ออาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพสองชนิดอาหารขะยะ Name three kinds of healthy food ชื่ออาหารเพื่อสุขภาพสามชนิด name three kinds of healthy food ชื่ออาหารเพื่อสุขภาพสามชนิด what exercise do you do คุณออกกำลังกายแบบใด what exercise do you do คุณออกกำลังกายแบบใด what do you have for dinner คุณรับประทานอาหารเย็นอะไร what do you have for dinner คุณรับประทานอาหารเย็นอะไร What do you like to drink? คุณชอบดื่มอะไร What do you like to drink? คุณชอบดื่มอะไร What sports do you play? คุณเล่นกีฬาอะไร What sports do you play? คุณเล่นกีฬาอะไร What do you have breakfast? คุณรับประทานอาหารเช้าอะไร What do you have breakfast? คุณรับประทานอาหารเช้าอะไร Thank you for your attention. Goodbye. Bye bye.